ตอบคำถามคุณชื่นใจนะฮะไอ้โรคหลอดเลือดสมองหรือว่า stroke เนี่ยมันเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว หากพบเห็นผู้มีอาการสงสัยที่เป็น stroke ให้ทำขั้นตอนดังนี้เลยหนึ่งสังสังเกตนะฮะ สังเกตตามหลักการ FAST หรือว่า F A S T FAST ที่แปลว่าเร็วนะ F ก็คือ face สังเกตหน้าเลยฮะหน้าเขาเบี้ยวไหมยิ้มไม่เท่ากันไหม A ก็คือ arm แขนขาอ่อนแรงไหมข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรงไหมสองก็คือ space พูดไม่ชัดอะพูดไม่ได้หรือว่าพูดไม่รู้เรื่องสี่ก็คือ T time หากพบอาการเหล่านี้ต้องเร่งด่วนเร็ว อย่ารอช้า แจ้งไปที่ หนึ่งหกหกเก้า หรือว่าเบอร์ฉุกเฉินในพื้นที่ฮะแจ้งทีมแพทย์ว่าผู้ป่วยมีอาการสงสัยว่าเป็น stroke ให้ข้อมูลสถานที่รายละเอียดในการรับผู้ป่วย ถ้าสมมติว่าเราจะต้องช่วยเหลือผู้ป่วยแบบเบื้องต้น อย่าให้ผู้ป่วยกินหรือดื่มอะไร เพราะอาจจะทำให้สำลัก ให้ผู้ป่วยนอนในท่าศีรษะสูงประมาณ สามสิบ องศา เพื่อช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีฮะ หากเขาหมดสติแต่ยังมีลมหายใจอยู่ ให้จับผู้ป่วยนอนตะแคงเพื่อเปิดทางเดินหายใจ หากไม่มีการหายใจก็ทำ ซี พี อาร์ ทำไม่เป็นก็หาคนมาช่วยนะฮะ หรือว่าเรียนรู้อย่าลังเลนะที่จะพาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาล เวลาคือหัวใจสำคัญ ข้อควรจำนะฮะ stroke เป็นเรื่องของการฉุกเฉินที่ต้องแข่งกับเวลา การลงมือช่วยเหลืออย่างถูกต้องและรวดเร็ว จะช่วยชีวิตคนได้ อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ให้ทุกคนรอบข้างได้มีความรู้ด้านนี้รู้เท่าทัน stroke นะฮะ